HarryPotterกับศิลาอาถรรพ์ บทที่ 13 นิโคลัส เฟลมเมล ดัมเบิลดอร์พูดจูงใจไม่ให้แฮร์รี่เที่ยวค้นหากระจกเงาแห่งแอลิเซสอีกได้สำเร็จ และตลอดเวลาช่วงปิดเทอมเทศกาลคริสต์มาส ผ้าคลุมล่องหนก็ถูกพับเก็บไว้กับหีบของเขา แฮร์รี่หวังว่าเขาจะลืมทุกสิ่งทุกอย่างที่เห็นในกระจกได้ง่ายๆ แต่เขาก็ทำไม่ได้ เขาเริ่มฝันร้าย เขาเห็นซ้ำแล้วซ้ำเล่าอีกว่าพ่อแม่หายไปในแสงวาบสีเขียว ขณะที่มีเสียงแหลมผสมเสียงหัวเราะเยาะเย้ยดังบาดหู นายเห็นไหม ศาสตราจารย์ดัมเบิลดอร์พูดถูก กระจกนั่นอาจทำให้นายเป็นบ้าไปได้ รอนบอกเมื่อแฮร์รี่เล่าความฝันให้เขาฟัง เฮอร์ไมโอนี่กลับมาก่อนโรงเรียนเปิด1วัน เธอมีความเห็นมากมายต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ใจหนึ่งเธอทั้งรู้สึกสยดสยองที่แฮร์รี่ลุกจากที่นอนไปตระเวนที่โรงเรียนทั้งตลอด3คืนติดต่อกัน ถ้าฟิลจับได้ล่ะเธอแย่แน่ และอีกใจหนึ่งเธอก็ผิดหวังที่เขาไม่สามารถหาได้เลยว่านิโคลัสเฟลมเมลคือใคร เด็กๆเกือบหมดหวังแล้วว่าจะสามารถหาชื่อเฟลมเมลในหนังสือในห้องสมุดได้ แม้ว่าแฮร์รี่จะยังมุ่งมั่นว่าใจเขาเคยอ่านบทความที่มีชื่อเฟลมเมลที่ไหนสักแห่งหนึ่งมาก่อน เมื่อเปิดเทอมใหม่เริ่มขึ้น พวกเขากลับมาใช้เวลาตอนพักเที่ยง10นาที แฮร์รี่ยังมีเวลาว่างน้อยกว่าเดิมกว่าเพื่อนทั้งสองอีก เพราะเขาต้องเริ่มฝึกซ้อมควิดดิชอีกครั้งแล้ว วูดบังคับให้ทีมซ้อมหนักยิ่งกว่าเดิมอีก แม้ฝนที่ตกลงมาจะไม่ขาดสาย แทนที่หิมะก็ไม่อาจทำให้พลังใจของวูดลดลงถดถอยเลยแม้แต่น้อย ฝาแฝดวิสลีย์บ่นว่าวูดเสียสติไปแล้ว แต่แฮร์รี่เข้าข้างวูด ถ้าพวกเขาเอาชนะทีมฮัฟเฟิลพัฟได้ในการแข่งขันครั้งหน้า พวกเขาก็จะแซงหน้าบ้านสลิธีรินในการชิงแชมป์ถ้วยบ้านดีเด่นได้เป็นครั้งแรกในรอบ7ปี นอกจากจะเพราะต้องการชนะแล้ว แฮร์รี่ยังพบว่าฝันร้ายน้อยลงเมื่ออ่อนเพลียจากการเล่นควิดดิชทำให้เขาแทบสลบจากการฝึกซ้อมทุกครั้ง ระหว่างการฝึกซ้อมบทหนึ่งทั้งเปื้อนโคลนและเปียกปอน วูดบอกข่าวไม่ค่อยดีทำให้ผู้เล่นในทีมรู้เขาโมโหฝาแฝดวิสลีย์สุดขีดเมื่อเอาแต่เล่นพุ่งลงมาชนกันเองและแกล้งทำเป็นการตกจากไม้กวาด เลิกเล่นสักทีได้ไหม วูดตะโกนที่เล่นกันอย่างนี้แหละจะทำให้บ้านเราแพ้ สเนปจะเป็นกรรมการตัดสินครั้งนี้ เขาต้องหาเหตุผลตัดคะแนนบ้านกริฟฟินดอร์ให้ได้แน่ จอร์จ วีสลีย์พลิกตกจากไม้กวาดจริงๆเมื่อได้ยินอย่างนี้ สเนปจะมาเป็นกรรมการตัดสินหรอ เขาพูดตะกุกตะกัก โคลนเต็มปาก เขาเคยเป็นกรรมการตัดสินควิดดิชเมื่อไหร่กัน เขาไม่ยุติธรรมแน่นอน ถ้าเรามีสิทธิ์แซงบ้านเขาได้นี่ ผู้เล่นคนอื่นๆในทีมต่างตกลงมายืนบ่นกันข้างๆจอร์จด้วย ไม่ใช่ความผิดของฉันนี่ วูดบอก เราต้องแน่ใจจริงๆว่าเราเล่นเกมอย่างขาวสะอาด สเนปจะหาเรื่องอะไรมาแกล้งเราไม่ได้ นั่นก็ถูกต้อง แฮร์รี่คิด แต่เขามีเหตุผลอีกข้อที่ไม่อยากให้สเนปมาใกล้เขาระหว่างที่เล่นควิดดิชหลังการฝึกซ้อม คนอื่นๆในทีมยังพูดคุยกันติดต่อกันตามปกติ แต่แฮร์รี่ตรงกลับหอนอนเพื่อไปนั่งเล่นห้องรวมของบ้านกริฟฟินดอร์ เขาพบรอนและเฮอร์ไมโอนี่นั่งเล่นหมากรุก หมากรุกเป็นอย่างเดียวที่ทำให้เฮอร์ไมโอนี่แพ้รอนและแฮร์รี่ได้ คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีมากสำหรับแฮร์รี่ อย่าเพิ่งพูดอะไรกับฉัน รอนรีบบอก เมื่อแฮร์รี่ทรุดตัวลงนั่งข้างๆ ฉันต้องการสมาธิ เขาเห็นสีหน้าของแฮร์รี่ เกิดอะไรขึ้น นายดูแย่จัง แฮร์รี่พูดเสียงเบาๆไม่ให้คนอื่นได้ยิน เขาเล่าให้เพื่อนทั้งสองคนฟังถึงความคิดชั่วร้ายของสเนปที่จู่ๆก็จะมาเป็นกรรมการตัดสินเกมควิดดิช อย่าลงเล่น เฮอร์ไมโอนี่บอกทันที บอกว่านายไม่สบาย รอนเสริม แกล้งทำเป็นขาหัก เฮอร์ไมโอนี่แนะนำ ทำขาหักจริงๆเลย รอนว่า ไม่ได้ แฮร์รี่ตอบ เราไม่มีซิกเกอร์สำรอง ถ้าฉันไม่ลงเล่นแล้วก็ กริฟฟินดอร์ก็แข่งไม่ได้ทั้งทีม ตอนนั้นเองที่เนวิลหล่นพรากเข้ามาในห้องนั่งเล่นรวม ทุกคนเดาไม่ถูกเลยว่าเนวิลปีนผ่านช่องหลังรูปภาพเหมือนเข้ามาได้อย่างไร เพราะขาทั้งสองข้างของเขาติดกันแน่น แบบที่ดูรู้ทันทีว่าเขาต้องถูกคำสาปด้านขามาแน่นอน และเขาต้องกระโดดสองขาเหมือนกระต่าย ตลอดทางขึ้นมาหอคอยของบ้านกริฟฟินดอร์ทุกคนส่งเสียงหัวเราะ ยกเว้นเฮอร์ไมโอนี่ที่กระโดดลุกขึ้นยืน และไล่เวทมนต์แก้คำสาป ขาของเนวิลกระเด้งหลุดออกจากกัน เขาลุกขึ้นยืนเนื้อตัวสั่นเทา เกิดอะไรขึ้น เฮอร์ไมโอนี่ถาม ขณะพาเนวิลมานั่งกับรอนและแฮร์รี่ มัลฟอย เนวิลตอบเสียงสั่น ฉันเจอเขาข้างนอกห้องสมุดเขาบอกว่าเขากำลังหาใครสักคนมาฝึกซ้อมอยู่พอดี ไปหาศาสตราจารย์มักกอนนากัล เฮอร์ไมโอนี่ยุเนวิลไปฟ้องเรื่องนี้เลย เนวิลส่ายหน้า ฉันไม่อยากเดือดร้อนมากกว่านี้ เขาบ่นเสียงอุบอิบ นายต้องหัดยืนหยัดต่อสู้เขาบ้างสิ เนวิล รอนบอก มัลฟอยน่ะ เคยชินกับการเหยียบย่ำคนอื่น แต่ก็ไม่ใช่เหตุผลที่เราจะต้องหนีหน้าเขาให้เขาเหยียบเราอยู่อย่างนี้นะ ไม่ต้องบอกหรอก ฉันน่ะ ไม่กล้าหาญพอที่จะอยู่บ้านกริฟฟินดอร์ มัลฟอยบอกว่าฉันขี้กลัว เนวิลตอบเสียงสั่นเครือ แฮร์รี่ล้วงกระเป๋าเสื้อคลุมแล้วดึงกบช็อกโกแลตออกมา มันเป็นตัวสุดท้ายจากกล่องที่เฮอร์ไมโอนี่ให้เขาเป็นของขวัญวันเทศกาลคริสต์มาส เขาส่งให้เนวิลซึ่งมองดูเหมือนว่าจวนจะร้องไห้อยู่แล้ว นายมีค่ามากกว่ามัลฟอยกับพวกแครบเสียอีก แฮร์รี่บอก หมวกคัดสรรเลือกนายมาอยู่กริฟฟินดอร์ใช่ไหม แล้วมัลฟอยไปไหนล่ะ ไปอยู่บ้านเหม็นเหม็นสลิธีรินไง ริมฝีปากของเนวิลกระตุกยิ้มแย่ๆ ขณะที่มือก็แกะห่อกบ ขอบใจแฮร์รี่ ฉันว่าฉันไปนอนดีกว่า นายจะเอาการ์ดไหม นายสะสมไม่ใช่หรอ แล้วเนวิลก็เดินจากไป แฮร์รี่มองดูการ์ดรูปพ่อมดที่มีชื่อเสียง ดัมเบิลดอร์อีกแล้ว เขาเอ่ย เขาเป็นคนแรกที่ฉันได้ เขาอ้าปากค้าง จ้องมองดูคำบรรยายข้างหลัง แล้วเงยหน้าขึ้นมองรอนกับเฮอร์ไมโอนี่ ฉันเจอเขาแล้ว แฮร์รี่กระซิบ ฉันพบเฟลมเมลแล้ว ฉันบอกแล้วไงว่าเคยอ่านเจอชื่อนี้ที่ไหนสักแห่ง ฉันอ่านเจอในรถไฟตอนที่มาที่นี่ไง ฟังนะ ดัมเบิลดอร์มีชื่อเสียงมากเมื่อชนะพ่อมดชั่วร้ายกรินดันเวลในคริสตศักราช 1945 นอกจากนั้นยังมีชื่อเสียงจากการค้นพบวิธีใช้เลือดมังกร 12 วิธี และจากงานค้นคว้าของเขาเรื่องการเล่นแร่แปรธาตุที่ทำร่วมกับนิโคลัสเฟลมเมล เฮอร์ไมโอนี่กระโดดตัวยืนตรง เธอไม่ได้ตื่นเต้นมากแบบนี้ตั้งแต่วันที่ได้คะแนนการบ้านชิ้นแรกของเธอกลับคืนมา อยู่ตรงนี้นะ เธอบอกแล้วก็วิ่งเร็วๆขึ้นบันไดไปหอนอนหญิง แฮร์รี่และรอนแทบจะยังไม่ทันมองสบตากันเฮอร์ไมโอนี่ก็ถลากลับมาแล้ว มีหนังสือเก่าๆเล่มมหึมาอยู่ในอ้อมแขน ไม่เคยคิดจะหาดูในหนังสือเล่มนี้เลย เธอกระซิบอย่างตื่นเต้น ฉันยืมมาจากห้องสมุดตั้งนานหลายอาทิตย์แล้ว ว่าจะมาอ่านเล่นๆ อ่านเล่นๆเนี่ยนะ รอนย้อน แต่เฮอร์ไมโอนี่สั่งให้เขาเงียบจนกว่าเธอจะหาอะไรบางอย่างเจอ แล้วเธอก็พลิกหน้าหนังสืออย่างรวดเร็วเหมือนคนบ้า ปากพูดพึมพำกับตัวเอง ในที่สุดเธอก็พบสิ่งที่เธอกำลังมองหา ฉันรู้แล้ว ฉันรู้แล้ว อนุญาตให้พวกเราพูดได้หรือยัง รอนถามเสียงอย่างหงุดหงิด เฮอร์ไมโอนี่ไม่สนใจ นิโคลัสเฟลมเมล เธอกระซิบกระซาบอย่างตื่นเต้น เป็นคนเดียวเท่าที่รู้ว่าสามารถประดิษฐ์ศิลาอาถรรพ์ได้ ประดิษฐ์อะไรนะ ทั้งรอนและแฮร์รี่ถามขึ้นพร้อมกัน อะไรกัน พวกเธอไม่เคยอ่านหรือนี่ อ่านซะ อ่านตรงนี้ เธอผลักหนังสือมาให้เพื่อนทั้งสองคน แฮร์รี่และรอนก้มลงอ่าน วิชาการเล่นแร่แปรธาตุที่เก่าแก่ที่สุดนี้มุ่งอยู่ที่การประดิษฐ์ศิลาอาถรรพ์ เป็นธาตุที่ตามตำนานเชื่อกันว่ามีพลังอำนาจมหัศจรรย์ ศิลาอาถรรพ์นี้สามารถเปลี่ยนโลหะใดๆให้เป็นทองคำบริสุทธิ์ได้ และยังนำไปปรุงยาชุบชีวิตที่ทำให้ผู้ดื่มมีชีวิตที่เป็นอมตะ ซึ่งรายงานเรื่องศิลาอาถรรพ์มาหลายศตวรรษแล้ว แต่ศิลาอาถรรพ์ที่มีอยู่ในปัจจุบันนั้น เป็นสมบัติของนายนิโคลัสเฟลมเมล นักเล่นแร่แปรธาตุผู้มีชื่อเสียง และเป็นผู้ที่นิยมฟังเพลงโอเปร่า นายเฟลมเมล ผู้ซึ่งฉลองวันเกิดปีที่ 665 เมื่อปีที่แล้ว พอใจกับชีวิตเงียบสงบ เห็นไหม เฮอร์ไมโอนี่เอ่ยขึ้น เมื่อรอนและแฮร์รี่อ่านจบ เจ้าหมานั่นต้องเฝ้าศิลาอาถรรพ์ของเฟลมเมลแน่ๆ พนันได้เลยว่าเขาต้องขอให้ดัมเบิลดอร์ช่วยเก็บไว้ในที่ปลอดภัย เพราะเขาเป็นเพื่อนกัน แล้วคงรู้ว่ามีคนตามหาหินนี้อยู่ นี่คือเหตุผลที่เขาต้องการย้ายศิลาอาถรรพ์ออกมาจากกริงกอต หินที่เปลี่ยนของให้เป็นทองคำและทำให้เราไม่ตาย แฮร์รี่พึมพำ ไม่แปลกเลยที่สเนปกำลังค้นหามันอยู่ ใครๆก็ต้องการอยากได้ แล้วก็ไม่แปลกใจด้วยที่เราไม่เจอชื่อเฟลมเมลในการศึกษาพัฒนาการพ่อมดศาสตร์ในยุคปัจจุบัน รอนว่าถ้าเขาอายุตั้ง 665 ปี ก็ไม่ถือว่าอยู่ในยุคปัจจุบันซะทีเดียวหรอกนะ เช้าวันรุ่งขึ้นในชั้นเรียนการป้องกันตัวจากศาสตร์มืด ระหว่างที่กำลังจดลอกวิธีรักษาตัวแบบต่างๆ เมื่อถูกมนุษย์หมาป่ากัด แฮร์รี่กับรอนก็ยังคงถกเถียงกันว่าพวกเขาจะทำอะไรดีถ้าได้ศิลาอาถรรพ์มาก้อนหนึ่ง พอรอนบอกว่าเขาจะซื้อทีมควิดดิชของตัวเองสักทีม แฮร์รี่ก็นึกขึ้นมาได้ถึงเรื่องสเนปและการแข่งขันที่จะมาถึงนี้ ฉันต้องลงเล่น เขาบอกรอนและเฮอร์ไมโอนี่ ถ้าฉันไม่ลงพวกบ้านสลิธีรินทุกคนต้องคิดว่าฉันกลัวจนไม่กล้าเผชิญหน้ากับสเนป ฉันจะแสดงให้พวกนั้นเห็น ถ้าพวกเราชนะ พวกนั้นต้องยิ้มไม่ออกแน่นอน อย่างไรก็ตาม ยิ่งใกล้เวลาแข่งขัน แฮร์รี่ก็ยิ่งเป็นกังวลมากขึ้น ไม่ว่าเขาจะบอกรอนและเฮอร์ไมโอนี่ว่าอย่างไรก็ตาม ผู้เล่นคนอื่นๆในทีมก็ไม่สงบด้วยเช่นกัน ความคิดที่จะเอาชนะแซงหน้าบ้านสลิธีรินเพื่อเข้าชิงถ้วยรางวัลบ้านดีเด่นให้ได้นั้นวิเศษมาก ไม่เคยมีใครทำได้มาเกือบ7 ปีแล้ว แต่พวกเขาจะทำได้หรือถ้ามีกรรมการที่ลำเอียงแบบนี้ แฮร์รี่ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่า แต่ดูเหมือนเขาจะต้องเจอกับสเนปเรื่อยไป ไม่ว่าเขาจะไปที่ไหน เขายังสงสัยอยู่บ่อยๆ ด้วยซ้ำว่าสเนปคอยตามเขา พยายามที่จะจับผิดเขาให้ได้ วิชาปรุงยากลายเป็นเรื่องทรมานประจำสัปดาห์ สเนปร้ายกาจกับแฮร์รี่มากๆ เป็นไปได้ไหมว่าสเนปรู้ว่าพวกเขารู้เรื่องศิลาอาถรรพ์แล้ว แฮร์รี่ไม่เห็นทางว่าเขาจะรู้ได้อย่างไร แต่บางคราวแฮร์รี่ก็รู้สึกหวั่นๆขึ้นมาเหมือนกันว่าสเนปสามารถอ่านใจเขาได้ แฮร์รี่รู้ดีว่าเมื่อตอนที่รอนและเฮอร์ไมโอนี่อวยพรให้เขาโชคดีที่หน้าห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าตอนบ่ายวันรุ่งขึ้นนั้น ทั้งสองคงนึกสงสัยอยู่เหมือนกันว่าจะได้เห็นเขามีชีวิตอีกหรือไม่ แบบนี้ไม่เรียกว่าเป็นความคิดที่ช่วยให้สบายใจขึ้นเลย แต่แฮร์รี่แทบไม่ได้ยินว่าวูดปลุกใจว่าอย่างไร ขณะที่สวมเสื้อผ้าคลุมควิดดิชและหยิบไม้กวาดนิมบัส 2000 ขึ้นมา ระหว่างนั้นรอนกับเฮอร์ไมโอนี่หาที่นั่งบนอัฒจันทร์ได้ติดกับเนวิล เนวิลไม่เข้าใจเลยว่าทำไมเพื่อนทั้งสองคนถึงมีสีหน้าอมทุกข์และดูกลัวกับการแข่งขันควิดดิชครั้งนี้ และไม่เข้าใจว่าทำไมถึงเอาไม้กายสิทธิ์ติดตัวมาดูการแข่งขันครั้งนี้ แฮร์รี่ก็แทบไม่รู้ว่ารอนและเฮอร์ไมโอนี่แอบฝึกซ้อมคำสาปผูกขาอยู่ลับๆ พวกเขาได้ความคิดมาจากมัลฟอยที่ใช้คำสาปนี้กับเนวิล เขาพร้อมที่จะใช้กับสเนป ถ้าสเนปแสดงท่าทีว่าต้องการทำร้ายแฮร์รี่ เอาล่ะ อย่าลืมนะ ต้องพูดว่า โลโคมอเดอร์ มอติส เฮอร์ไมโอนี่พึมพำ เมื่อรอนสอดไม้กายสิทธิ์เข้าไปในแขนเสื้อ รู้น่ารอนตอบเสียงเขียว พูดเตือนอยู่ได้ วูดดึงตัวแฮร์รี่ไปคุยกันสองคนในห้องเปลี่ยนเสื้อผ้า ไม่อยากกดดันนายหรอกนะ พอตเตอร์ แต่ถ้าเราจะต้องจับสนิชให้เร็วที่สุดก็ต้องตอนนี้ล่ะ รีบให้เกมจบก่อนที่สเนปจะมีเวลาเข้าข้างฮัฟเฟิลพัฟได้มากเกินไป ทั้งโรงเรียนยกโขยงมาดูกันหมดเลย เฟร็ด วีสลีย์บอก เขาแอบมองดูผ่านช่องประตู เฮ้ย นี่ดัมเบิลดอร์ลงมาดูเองเลยนะ หัวใจของแฮร์รี่โล่งขึ้นมาทันที ดัมเบิลดอร์มาอย่างนั้นหรือ เขาร้อง พลางถลาไปที่ประตูเพื่อดูให้แน่ใจว่าเฟร็ดพูดถูก ไม่ผิดแน่ๆ เมื่อเขาเห็นเคราสีเงินยาว แฮร์รี่อยากหัวเราะออกมาดังๆด้วยความโล่งใจ เขาปลอดภัยแล้ว ไม่มีทางที่สเนปจะกล้าพยายามทำร้ายเขา ถ้าดัมเบิลดอร์นั่งอยู่ด้วย บางทีนี่คงเป็นสาเหตุว่าทำไมสเนปถึงดูฉุนเฉียวนัก เมื่อทั้งสองทีมเดินตบเท้าเข้าสู่สนาม แม้แต่รอนก็สังเกตเห็น ฉันไม่เคยเห็นสเนปดูเหี้ยมอย่างนี้มาก่อนเลย เขาบอกเฮอร์ไมโอนี่ ดูสิ เริ่มบินขึ้นมาแล้ว โอ๊ย มีคนกระแทกหัวของรอนมาจากทางด้านหลัง มัลฟอยนั่นเอง โอ้ ขอโทษนะ วิสลีย์ ไม่ทันมอง มัลฟอยยิ้มกว้างให้แครบกับกอย สงสัยว่าคราวนี้พอตเตอร์จะอยู่บนไม้กวาดได้นานเท่าไหร่นะ ใครอยากพนันกันบ้าง ว่าไงล่ะ วิสลีย์ รอนไม่ตอบ สเนปเพิ่งให้ฮัฟเฟิลพัฟได้ลูกโทษเพราะจอร์จ วีสลีย์ เฮอร์ไมโอนี่นั่งไขว่ห้าง นิ้วมือทุกนิ้วอยู่บนตักเพื่อกันความโชคร้าย สายตาเพ่งอยู่ที่แฮร์รี่ที่กำลังบินวนเหมือนเหยี่ยวเหนือผู้เล่นคนอื่นเพื่อมองหาลูกสนิช รู้ไหม ฉันรู้แล้วว่าเขาเลือกคนเล่นในทีมกริฟฟินดอร์กันยังไง มัลฟอยพูดเสียงดังในไม่กี่นาทีต่อมา เมื่อสเนปตัดสินใจให้ฮัฟเฟิลพัฟได้ลูกโทษอีกโดยไม่มีเหตุผลอะไรเลย พวกคนที่น่าสงสารไง อย่างพอตเตอร์ไม่มีพ่อไม่มีแม่ พวกวีสลีย์ก็ไม่มีเงิน แกก็น่าจะไปอยู่ในทีมลองบัตทอม เพราะแกไม่มีสมอง เนวิลหน้าแดงก่ำ เขาหันกลับไปเผชิญหน้ากับมัลฟอย ฉันมีดีกว่านายสิ นายสองคนรวมกันอีกนะมัลฟอย เขาพูดตะกุกตะกัก มัลฟอย แครบ และกอย แผดเสียงหัวเราะ แต่รอนซึ่งยังไม่กล้าละสายตาจากเกมเอ่ยว่า นายบอกเขาดีมาก เนวิล ลองบัตทอม ถ้าสมองของนายเป็นทองแล้วก็ นายก็จนกว่าวิสลีย์ซะอีก นี่นายคงบอกอะไรได้นะ เส้นประสาทของรอนตอนนี้ตึงเครียดมากพออยู่แล้ว ด้วยความกังวลเรื่องแฮร์รี่ ฉันเตือนนายนะ มัลฟอย ขืนนายยังพูดอีกแล้วก็ รอน เฮอร์ไมโอนี่ร้องขึ้นมาทันที แฮร์รี่ อะไร ไหนนะ แฮร์รี่บินดิ่งลงมาอย่างน่าตื่นตาตื่นใจในทันที ทำให้ผู้ชมถึงกับอ้าปากค้าง และส่งเสียงเชียร์ดังกึกก้อง เฮอร์ไมโอนี่ยืนขึ้น นิ้วมือที่ไขว้กันใส่อยู่ในปาก ในขณะที่แฮร์รี่พุ่งลงสู่พื้นดินอย่างรวดเร็ว ราวกับเป็นลูกกระสุนปืน นายโชคดีแล้ว วิสลีย์ พอตเตอร์คงเห็นเงินบนพื้นดินแน่ๆ มัลฟอยว่า รอนเหลือทนแล้ว ก่อนที่มัลฟอยจะรู้ตัวว่าเกิดอะไรขึ้น รอนก็ขึ้นคร่อมอยู่บนตัวเขา และปล้ำเขาลงไปอยู่กับพื้น เนวิลลังเลอยู่ แต่แล้วก็ปีนที่นั่งขึ้นไปข้างหลังเพื่อช่วยรอน เร็วเข้าแฮร์รี่ เฮอร์ไมโอนี่ตะโกน พลางกระโดดขึ้นมาอยู่บนที่นั่ง จ้องดูแฮร์รี่เร่งความเร็วตรงรี่ไปที่สเนป เธอไม่ได้สังเกตเลยว่ากำลังเกิดเหตุการณ์ตะลุมบอน หรือแม้แต่ได้ยินเสียงร้องจากการรัวกำปั้นของเนวิล แครบ และกอย บนท้องฟ้า สเนปหมุนไม้กวาดกลับมาได้ทันเห็นอะไรสีแดงๆพุ่งผ่านเข้าไปเฉียดเขาเพียงไม่กี่นิ้ว วินาทีต่อมาแฮร์รี่ก็กระดกไม้กวาดเชิดขึ้นจากที่พุ่งดิ่งลงก่อนหน้านี้ แขนของเขายกชูขึ้นแสดงชัยชนะ ลูกสนิชอยู่ในมือของเขาแล้ว คนทั้งอัศจรรย์โห่ร้องรั่นจะต้องจารึกกันไว้เป็นสถิติ ไม่เคยมีใครจำได้ว่ามีใครจับลูกสนิชได้รวดเร็วเช่นนี้ รอน รอน รอนอยู่ไหนนะ เกมเลิกแล้ว แฮร์รี่ชนะ เราชนะ กริฟฟินดอร์ขึ้นนำแล้ว เฮอร์ไมโอนี่ร้องรั่น กระโดดโลดเต้นขึ้นขึ้นลงลงอยู่ตรงที่นั่ง และกอดปาราวดีที่อยู่แถวหน้า แฮร์รี่กระโดดลงมาจากไม้กวาด เมื่อลอยต่ำเกือบจะถึงพื้น เขาไม่อยากจะเชื่อเลย เขาทำได้ เกมจบแล้ว แทบใช้ระยะเวลาเล่นเพียงแค่ 5 นาทีเท่านั้นเอง ขณะที่เด็กๆบ้านกริฟฟินดอร์วิ่งลงมาในสนาม เขาเห็นสเนปลงจอดใกล้ๆเขา ใบหน้าขาวซีด ปากเม้มแน่น แล้วแฮร์รี่ก็รู้สึกว่ามีคนแตะไหล่เขา เมื่อเขาเงยหน้าขึ้น เขาก็เห็นใบหน้ายิ้มแย้มของดัมเบิลดอร์ ทำได้ดีมาก ดัมเบิลดอร์พูดเบาๆ ดีใจที่เห็นว่าเธอไม่เฝ้าครุ่นคิดถึงแต่กระจก มัวแต่ยุ่งอยู่กับเรื่องอื่น ยอดเยี่ยมมาก สเนปถ่มน้ำลายลงพื้นสนามอย่างข่มขืนใจ หลังจากนั้นอีกสักพักหนึ่ง แฮร์รี่ก็เดินออกมาจากห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าตามลำพัง เพื่อเอาไม้กวาดนิมบัส 2000 ไปเก็บที่โรงเก็บไม้กวาด เขาจำไม่ได้ว่าเคยมีความสุขมากเท่านี้มาก่อนหรือเปล่า ขณะที่เขาได้ทำสิ่งที่ควรภูมิใจแล้วจริงๆ ไม่มีใครจะพูดได้อีกต่อไปแล้วว่า เขาแค่เกิดมามีชื่อเสียงเท่านั้น อากาศตอนนี้หัวค่ำไม่เคยหอมสดชื่นเท่านี้มาก่อน เขาเดินย่ำเท้าบนหญ้าชื้นๆ พอคิดย้อนถึงเหตุการณ์ที่เพิ่งผ่านไป เป็นความทรงจำที่สุขใจนัก พวกเด็กๆบ้านกริฟฟินดอร์วิ่งลงมามากมายเพื่อเป็นกำลังใจให้เขา รอนและเฮอร์ไมโอนี่ที่อยู่ห่างออกไปก็กระโดดโลดเต้น รอนส่งเสียงเชียร์ทั้งๆที่จมูกเขามีเลือดไหลออกมาไม่น้อย แฮร์รี่มาถึงโรงเก็บไม้กวาด เขายืนพิงประตูไม้ สายตามองไปทางอาคารโรงเรียน หน้าต่างกระจกส่องแสงสีแดง ยามที่พระอาทิตย์กำลังตก กริฟฟินดอร์นำแล้ว เขาเป็นคนทำแต้ม เขาทำให้สเนปเห็นแล้ว พอพูดถึงสเนปก็ร่างร่างหนึ่งที่สวมเสื้อคลุมแบบมีคลุมหัว เดินเร็วๆลงมาจากบันไดหน้าปราสาท เห็นได้ชัดว่าคนคนนั้นไม่ต้องการให้ใครเห็น เขาเดินอย่างรวดเร็วเท่าที่จะทำได้ไปทางป่าต้องห้าม แฮร์รี่ลืมเรื่องชัยชนะไปเมื่อเขาเห็นภาพตรงหน้า เขาจำได้ว่าท่าเดินท่อมๆแบบนั้นเป็นของใคร สเนปกำลังจะแอบเข้าไปในป่าต้องห้าม ระหว่างที่คนอื่นๆกำลังกินอาหารเย็นไปทำอะไรหนอ แฮร์รี่กระโดดกลับขึ้นไปบนไม้กวาดนิมบัส 2000 และเหินขึ้นฟ้า ขณะที่ร่อนอย่างไร้สุ้มเสียงอยู่เหนือปราสาท เขาก็เห็นสเนปวิ่งเข้าไปในป่า แฮร์รี่บินตามไปทันที ต้นไม้ขึ้นหนาทึบจนมองไม่เห็นว่าสเนปไปทางไหน เขาบินวนเป็นวงกลมและลดต่ำลงต่ำลงยอดไม้ จนกระทั่งได้ยินเสียง เขาจึงร่อนลงมาทางเสียงนั้น และลงจอดอย่างเงียบกริบบนต้นบีชที่สูงตระหง่าน เขาไต่สายตาไปตามกิ่งก้านอย่างระมัดระวัง มือกำไม้กวาดไว้แน่น และพยายามมองลอดผ่านใบไม้ สเนปยืนอยู่เบื้องล่างตรงลานโล่งในเงามืด แต่เขาไม่ได้อยู่ตามลำพัง ควีเรลอยู่ด้วย แฮร์รี่มองเห็นหน้าไม่ชัด แต่ควีเรลพูดตะกุกตะกักยิ่งกว่าที่เคย แฮร์รี่เงี่ยหูฟังว่าสองคนนั้นกำลังพูดอะไร ไม่รู้ว่าคุณต้องการพบที่นี่ทำไมหรอเซเวอรัส อ้าว นี่ผมคิดว่ามีแต่เรารู้กันสองคนเท่านั้น สเนปบอกเสียงเยือกเย็น พวกนักเรียนไม่สมควรรู้เรื่องศิลาอาถรรพ์เลยนี่นะ แฮร์รี่โน้มตัวไปข้างหน้า ควีเรลพึมพำเบาๆ สเนปขัดขึ้นมาว่า คุณพบวิธีผ่านไอ้ตัวร้ายของแฮกริดได้หรือยัง แต่เซเวอรัสผม คุณคงไม่อยากให้ผมเป็นศัตรูของคุณหรอกนะ ควีเรล สเนปบอก และย่างเท้าเข้าไปใกล้ควีเรล ผมไม่รู้คุณต้องการอะไร คุณก็รู้ผมหมายถึงอะไร นกฮูกตัวหนึ่งส่งเสียงร้องดังรั่น ทำเอาแฮร์รี่เกือบหล่นจากต้นไม้ เขาทรงตัวไว้ได้ทัน และได้ยินสเนปพูดว่า คาถากุ๊กกูของคุณน่ะ ผมคอยอยู่นะ แต่ผมไม่ งั้นก็ดี สเนปตัดบท เราคงจะได้คุยกันอีกในไม่ช้า เมื่อคุณมีเวลาคิดทบทวนเรื่องทั้งหมด และตัดสินใจว่าจะจงรักภักดีกับใคร และก้าวเท้ายาวๆออกไปจากลานโล่งนั่น ขณะที่ฟ้าใกล้จะมืดแล้ว แต่แฮร์รี่ยังมองเห็นควีเรลยืนนิ่ง ราวกับว่าเขากลายเป็นหินไปแล้ว แฮร์รี่ เธอไปอยู่ที่ไหนมา เฮอร์ไมโอนี่ส่งเสียงแหลม เราชนะ นายชนะ เราชนะ รอนตะโกนพลางตบหลังแฮร์รี่ แล้วฉันก็ต่อยเจ้ามัลฟอยซะตาเขียวปัดเลย เนวิลก็พยายามจัดการกับแครบกับกอย คนเดียวด้วยนะ ตอนนี้ยังไม่ฟื้นเลย แต่มาดามพรอมฟรีย์บอกว่าไม่เป็นอะไรมาก พูดถึงเรื่องบ้านสลิธีริน ทุกคนคอยนายอยู่ที่ห้องนั่งเล่น เรามีปาร์ตี้กัน เฟร็ดกับจอร์จเอาขนมเค้กกับของกินอื่นๆมาจากโรงเรียนด้วยนะ ไม่ต้องสนเรื่องนี้หรอกตอนนี้ แฮร์รี่กระหืดกระหอบ ไปหาห้องว่างๆคุยกันเถอะ นายสองคนจะต้องฟังเรื่องนี้ก่อน แฮร์รี่ดูให้แน่ใจว่าพีฟไม่ได้อยู่ข้างในห้องก่อนปิดประตู แล้วเขาก็เล่าให้เพื่อนทั้งสองคนฟังว่าได้เห็นได้ยินอะไรมาบ้าง พวกเราเข้าใจถูกต้องแล้ว เป็นศิลาอาถรรพ์จริงๆด้วย และสเนปพยายามบังคับให้ควีเรลช่วยเขาขโมยมันออกมา เขาถามว่ารู้วิธีผ่านปุกปุยหรือเปล่า เขายังพูดอะไรอีกเรื่องเกี่ยวกับคาถากุ๊กกูของควีเรลด้วยนะ ฉันว่าต้องมีอย่างอื่นอีกที่เฝ้าศิลาอาถรรพ์ไว้ ไม่ใช่ปุกปุยเท่านั้น ต้องมีคาถาเวทมนต์อีกเยอะเลย อาจเป็นอย่างอื่นนั้นก็ได้นะ ที่ควีเรลคงเสกคาถาป้องกันศาสตร์มืดไว้ที่สเนปจำเป็นต้องแก้จึงจะผ่านเข้าไปได้ งั้นก็หมายความว่าศิลาอาถรรพ์จะปลอดภัยตราบเท่าที่ควีเรลยืนหยัดไม่ยอมสเนปหรือ เฮอร์ไมโอนี่ถามน้ำเสียงตกใจ งั้นศิลาอาถรรพ์คงจะหายไปก่อนวันอังคารหน้าแน่ๆ รอนว่า